ตึกแล้วโดนรื้อหมดแล้ว ข้าง
อันนี้สมาคมอะไรนะบัง
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลย
อืม
เอฟ เอ ที
ล้างซะแล้ว
เฮ้ยมีสองเลยเหรอ เฮ้ย อะไรมันรูดวะเสียละ
อ๋อพุดมาเลย
เนี่ย รูด
นี่มีสามโรงสีกัน เลิกแล้ว อ๋อโรงเรียนเก่า
อ๋อโรงเรียน
โรงเรียนจีน
วันนี้มาหาท่านประธานนะที่บ้านเลยนะ
นี่เน่า มีกระเป๋ามันดี
ยะซักัลลอฮุคอยรอนครับบัง
เดี๋ยวดู
ฝรั่งขี้นกนะฮะ
เยอะมากใช่ มันพอมันแก่จัดมันจะเน่า เดี๋ยวงั้นร่วง
วันนี้จะไป
ต้นเดียวก็
ปั่นชิวๆกับ
ต้นเดียวก็คุ้มนะ
บังการีมนะฮะ วันนี้ก็สองท่านเหมือนเดิมครับวันละสองวันละสองฮะ
ต้นเดียวก็คุ้ม เพราะลูกมันเยอะ
อืม
ก็ต้องเอาไม้ค้ำอ่ะความที่มันงามอ่ะ ไม่งั้นมันหักมันหัก เอายัง
ไปครับ
พอแล้วไหม
อืม
พอได้มั้ย
พอได้ฮะ
โอ้ยวันนี้คนเยอะเลย
อ๋อฟิตเนสเองฮะ
เดี๋ยวจะตึกแล้วโดนรื้อหมดแล้ว ระวังนะตรงนี้
อืม ก็มีหลายสนามเนี่ยฮะ
อันนี้มันเป็นสนามของสมาคม แต่คนหนึ่งของบางยีครับ
อืมเอ๊ะ
ด้านข้าง
อันนี้สมาคมอะไรนะบัง
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลย
อืม แต่ตอนนี้ก็มีเด็ก
ตอนนั้นแล้วตอนหลังไอ้นี่เขามาเป็นไงอะไรพุ่มพันธุ์ม่วงอ่ะสมยศอ่ะ
อืมเป็นหญ้าเทียมหมดเลยไปฮะหรือว่าเฉพาะสนามนี้เจ้าเนี่ย
แกไม่เอา นี่ญาติเทียมเท่าวันนี้
อ๋อเฉพาะสนามนี้สนามเดียว
ใช่
ที่เป็นหญ้าเทียมนะ
อันนี้ก็เป็นของยีเขา สากับข้างหลังด้วยแหละ
อืม
เขาก็ให้ น้องๆเขามาดูแลเก็บค่าเช่า
หนึ่งสองสามสี่สี่สนามอะฮะ
เวลาพวกมาเตะบอลก็จะ เสียค่าสนามเขามีบริการให้เสร็จกรรมกรรมการ
อืม อืมตึกนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าสนามบอลก็คือยัง
ไม่ได้ใช้แล้วใช่
ให้เด็กๆออกออกกำลังกายกันนะฮะ
ใช่ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เมียผมต้องมาดูแลมันเลยพวกนี้
อ๋อมาให้ข้าวนะ
ประมาณห้าไอ้ดำสองไอ้ส้มสอง
ดีนะห้องละหมาดใช้งานได้
เนี่ยผมไม่ไอ้นั่นกัน
หรือช่วยกัน
ช่วยกันทำอืม แล้วผมก็ซื้อผ้าบงมุงละหมาดอะไรมาให้เขา
อืม อืม
แล้วเอามาละหมาดวันนั้น เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเต็มนะ เด็กมาซ้อมมีผู้ปกครองมาเขาก็
อืม อ๋อเข้ามาตรงนี้เลยสะดวกหน่อย
ละหมาดกัน ตอนนั้นก็ไม่มีที่ละหมาด เลยดำก็เลย โตเขาเป็นช่างไอ้อลูมิเนียมอยู่แล้ว
อือฮึ
มีห้องอบเซานงเซาน่าอะไรเมื่อกี้ลืมให้ดู เป็นเตียงนี่ก็
อ๋อแค่ห้อง
ต่อท่องท่อท่ออะไรอะไร
ใช้ได้ห้องเดียว
ห้องหนึ่งแล้วมี ตรงไหนอีกวะ
เมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้อ๋ออันนั้นซาวน่า
อืม ซาวน่า
อ๋อผมคิดว่าห้องน้ำ
ที่นั่งอะไรยังมีอยู่เลยเป็นตู้
<laughs>
นั่งอบไอ้น้ำอะไรกันนะสำหรับนักบอล
อืม
อาจจะไม่ได้
น่าจะแฉะใช่ไหม
ไปตายนะไปโผล่ เหล่าน้องก็หมอ
อืม
ลงอะไรทุกอย่าง ในนี้มีห้องน้ำอยู่
อืม
แล้วก็เข้ากันที่นี่ เด็กนักเรียนเนี่ยมันชอบมานั่งกันอย่างนี้
<laughs>
จับกลุ่มกัน เอฟ เอ ทีฟุตบอล
ล้างซะแล้ว
ฟุตบอลไทยแลนด์
วันนี้มา ธรรมชาติอีกแล้วครับ มากับท่านประธานฮะประธานกลุ่ม มาสองคน สวัสดีครับ
นู่นแล้วครับตลาดสิบสอง มาคนเดียวอ่ะ เห็น จะไปแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ทวิตเตอร์ผมเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวนะ อ้าว ได้ เฮ้ย มีสองเลยเหรอ เฮ้ย อะไรมันรูดวะ เวลามันลงคู่เลยนะ
เหรอฮะ
เออ
ต้องค่อยกดหรือเปล่าฮะ
เสียละ เนี่ย
อ๋อพูดมาเลย
รูด สงสัยต้องเล่นสองอย่างเดียวแล้วล่ะ สามก็ขึ้นนั่นแหละเนี่ยอ้าว เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรดันตรงนี้ไหม แถวๆเนี่ย เนี่ย
ตุ้ง
ตรงเนี้ย สองตัวเนี่ย
เอ่อมันจะมีแค่ตัว stop
stopper เนี่ย เออ
stop stop บนกับล่างเดียวฮะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดลงพูดพูดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ shifter มันไม่ล็อกมากกว่าผมว่านะ
เหรอ
ใช่ไอ้ที่ดังแก๊กแก๊กแก๊กนั่นนะมันน่าจะไม่ล็อก
อ๋อ เพราะเมื่อกี้
ต้องถอดมาผมเคยที่มันรูดเนี่ยถอดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยว
เป็ดครับกราบกราบ ปกติผมไม่เคยมาเข้า ฝั่งนี้ฮะ ปกติจะมาฝั่งนู้นฮะ
อ๋อ
เออแล้วก็ออกฝั่งนี้
อ้าวไปกลับแล้วนู่น
ได้ได้ยังไงไหนก็ได้
ตรงไหน
ครับ
ตรง stopper ต้องลองคลายดู ไม่รู้ว่าเราไม่มีที่จะปลูกไง อยากจะปลูกให้มันเยอะๆ กันครับ ผ่าตัดมา เสร็จดีใจได้ออกไปพบเพื่อน
หลายปีเลยไม่มาก็จำไม่ได้เลย วันนี้เขาไม่ นี่มีสามโรงสีฝั่งฝั่งนู้น
เลิกหมดแล้วใช่ไหม
ตรงนี้
เลิกหมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็สร้างตึกอะ เมื่อก่อนก็ เลิกแล้ว
ดาวเนี่ย
อ๋อโรงเรียนเก่า
อ๋อโรงเรียนใช่ไหม
โรงเรียนจีน
อยู่ตรงไหนโรงเรียนนี้
ดีมาก ดูหรูดูแพง ฮะ มันเป็นเจล
นี่ต้องผมพี่นี่ทัวริงนี่
เป็นเจล
ทัวริง สองเก้าสามผมเอง มาไปถึงไหนพี่
เดี๋ยวไปหนองจอกแล้วครับ
จอกครับ อยู่หนองจอก มาจากไหนครับ
เดี๋ยวกลับแล้วพี่หมดแรงชีวิตใหม่อะ
ตรงไหนนะฮะ
ชีวิตใหม่
อ๋อไกล
อ๋อ
ไกลกับผมมั้ง
ปกติก็ไปแฟนชโดหนองจอกครับแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ